หากบ่ได้ปลา
บ่ได้ปลาก็ซ่างมัน
ว่าแต่ได้กิน
ว่าแต่ได้กิน
โอ้ย จะมันกูนายมึงแฮงเด้ ของกูนายมึงแฮงเด้
โอ้ นาง
อิหยังล่ะแม่
อันผัวมึงไปจังใดก็ตะเว็นสิตกดินละไดมื้อนี้
จักดิ
ไปซีดเบ็ดนั่นแม่
พุ่นเด้แม่
มันแม่นหาบมาบ่เบิดหนองหรอบ่
พุ่นมันมาแล้วแม่ มันมาแล้วพุ่น จักได้บ่ได้พุ่น เอแอน เอแอนมาแล้วพุ่น
โอ้ ไปจนมืดจนปี
ว่าแต่ได้ไป
เออ
โอ้ย
ไปหาบมันแหน่เป็นหยัง บุ้ย มันแซ่ตก แซ่ปลาหรือแซ่หยังล่ะนาง ไปแม่
เซ่ปานนั้นบ่ได้ว่าสิไปหาบหัวมันดอกเด้อ ก็เซ่
เอา บ่แม่นหนักปลาบ่ โอ้ย
บ่แม่นหนักปลา
อีนี่
เซ่แนวนั้น
โอ้ย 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 มึงแล้วหมาบัด
โอ้ แทงตากูซะเนาะ ห่ามึงเอ้ย เบ็ดนั่น
โอ้
เบิ่ง ไผล่ะปลา แน่มึงเนี่ย
โอ้ย กูก็ว่าแม่นมันหนักปลาแม่นาง
ไปเบิดมื้อเบิดเว็น
บุย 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 เบิ่ง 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 เบิ่ง
โอ้ย
โอ้
ไสล่ะปลา ถ้าว่าไปซีดเบ็ดเบิดมื้อเบิดเว็น ไปนั่งเฝ้าอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น ไสปลา
เออ
มันบ่ได้ปลา มันบ่มี
มันบ่มีน่ะนะ ไปนั่งเฝ้าอีหยังอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น
ยังว่า
ไปนั่ง
มาหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ้านอยู่เฮือนอยู่นา
เปลี่ยนบรรยากาศแหน่ เปลี่ยนบรรยากาศแหน่
เปลี่ยนบรรยากาศแหน่ เปลี่ยนบรรยากาศกินเหล้า
พักผ่อนสมองแหน่ ถืกแต่แม่เฒ่าด่าหลาย ไปพักผ่อนสมอง
โอ้ย เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่
มันโทษเจ้าแม่
โอ้
มันว่าเจ้าจ่มให้มันหลาย มันไปพักผ่อนสมองมันว่า
โอ้
จัดมันแม่
แล้วเบิ่งอันหญ้าเต็มนาอยู่ก็ไปเผาปลาบ่มีพอโต มันสิม่อมอยู่บ่ล่ะปลาทูนั่นบาดนี้
ใจมันรักแม่ ใจมันรัก มักตกปลานี่ล่ะ โอ้ย เจ้าสิว่าลูกเขยได้เด้ ลูกเขยตกปลามันสุดยอด เจ้าฮู้เด้
โอ้ย จะแม่นโพดอีหลีแหม ลูกกูนี่แหม บ้า อดซะว่าบ่มีเวียกมีงานแน่ หญ้ากะท่วมเข่าอยู่
ถึงบ่ได้มันก็มีความสุข
อ่ะ มีความสุขมันจะได้หยังนี่ มันมืดแล้วนี่ มันบ่มีฮอดสิได้กินนี่แหม
เอ้า แนวเจ้าบ่ไปหามากินเนาะ ข้อยก็ไปหากินแต่ข้อยแล้วเนาะ โอ้ย ยังว่าไปหากิน
โอ้ย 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 นาง กูละบ่ฮู้สิเว้าได้นาง คันสิเว้าจังซี่
ข้อยก็บ่มีคำสิเว้าแม่ เออ เอาจังใดก็มันดีแม่
ห่วย
ก็แนวเจ้าบอกว่าไปหากิน ข้อยก็ไปหากินมาจังซี่ล่ะ
โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เออ เจ้านั่นล่ะแม่ผิด มันว่าเจ้าละบอกมันไปหากิน มันไปหากิน
โอ้ ได้กินบ่บัดนี้
ได้กินแล้วข้อย
โอ้ หากบ่ได้ปลา
บ่ได้ปลาก็ซ่างมัน
ว่าแต่ได้กิน
ว่าแต่ได้กิน
โอ้ย จะมันกูนายมึงแฮงเด้ ของกูนายมึงแฮงเด้
โอ้ โอ้ อย่าว่าผู้ข้าเด้อ ลุ่มลูกเขยทั้งแม่ทั้งลูกนี่ อย่าว่าเด้อ มื้อนี้สิเอาให้มันคักๆกว่านี้พุ้นน่ะ ลูก โอ้ย ลูกกูนี่จะมาเฮ็ดถืกใจกูแฮงแท้แหม
<laughs>